ไป
โอ้ย
โอ้โห
ได้ปะได้ปะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ยมันสิ
โอ้ยโอ้ยลงน้ำโอ้ยลงน้ำชนะ โอ้ยลงน้ำชนะ
ไปไปไป
มาแล้ว สปอนเซอร์ของเรา
อ่าครับ
พอดีเลย คุณพี่ธนาเศรษฐ์แล้วเนาะ
ใส่หน่อยเสียบหน่อยเด้ใส่หลายเสียบหลายเด้
<laughs> เอากระเด็กค้างลงไปล่ะ
ขาดยังวะน้ำเดือดเลยน้ำเดือดเลยฮะ
อู้น้ำเดือดเร็วลุงแม่ง
เดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
อืม อืมอืมอืม หวานมันแสบอยู่เด้อ อืม เอาไม้ครับพี่น้องครับ โอ้ยบักแตงโม
อ่าเราเต็มเลยไหนเนาะกลางมาเนี่ย หลายครับ นะ ไปหาเรียนน้ำไม่ต้องหากินข้าวปลาเนาะ หาปลาไปดับตักไข่มดแดงกับอันนี้มา เอาหลายอย่างแค่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป
โอ้ย
โอ้โห แน่นอนเนี่ยแน่นอนเนี่ย
ตื่นแล้วมัน
นี่ครับลงโซนนี่เบิ้ง
มาหอดสำนักงานเป็นทีโอ้มาหอดไม้เป็นทีเรียบร้อยผู้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มากับโจรแว่นตาดำ
ผมมาหาปลาจริงๆ
ถึก ถึกถึกมัดป่าแบ่งบ่ก็จากใช้แว่นตา โอ้
อ๋อ
ปลอดภัยปลอดภัย แบ่งเขาครับ โอเคเขาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับทุกคนพี่น้อง
กำลังแนมหาหมองสีแท่งอยู่แม่นบ่
เนี่ยหาหมอแดงนะมาเอาหลายอย่างเสียได้มือนี่ มาลงหอดป้ามาลงหอดเนี่ยใครหมอแดงเลย
<laughs> แม่สาวก็เอามาเด้ พูดบ่บาดไปหาหมดแดงอยู่ นี่นี่นี่ห้างนี่ก็ใหญ่ได้คือบ่ใหญ่วะ ไม้เก่าไม้เดิมเฮาแต่ว่าสิเพิ่มเติมคือขยับออกมาทางผีแหน่จังน้อย โอ้ปลาบอนอยู่ฝั่งนู้นเด้อพุ่น ปลาใหญ่สำนะบอน ครับผมพี่น้องครับนี่ หัวเลยมันบ่ พอบ่ เออลูกพี่ โอ้ยโอ้ย ขี่รถฟันไว้หลุนไหมโอ้
อ่าบ่เขา
ไปครับเขาไปข้างในพุ่นละ ต้นแก้พุ่นต้นพุ่น
ตัวใหญ่คันตัวใหญ่มันจังไดมันก็ต้องต่ำละ
มันไปแล้ว
เออ
บ่ท่านบ่ท่าน
บ่ตัวมันบ่อนน่ะบ่
เออมันออกไปบ่อนแล้ว
เออ
นี่มีแต่หมองมันที่นี่
เด็ก
ตัวแรกแห้งมันมาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวเล็กแหงไม้ครับเขาได้เขากล้องเลยพี่น้องเอ้ยตัวเล็กเอ้้ย
โอ นั่น
อีอีไทยไง
มันมีคูณ
พระเอกไงเลยดิตัวเล็กแหงมัน
นั่น
มันมีคูณบ่
เอ้ยเงียบตรงนี้โอ้ตัวใหญ่แห้งเลย
นี่นี่นี่ ต้องมีครูไม่ต้องมีครู ต้องมีครู
คือบ่ทันพออยู่
โอ้ทั้งบนกับบน เออมันเบิดหนีจากสา ยกอยู่ผู้เดียวละ
จิตเป็นผู้เดียวอีดีตัว มันแห่งได้หลายแห่งปล่อยมันเนาะ เอา
ลงไปเลยตัวนึง
เอา ปลาในขอนบ้านี่พี่น้องเอา อย่าปล่อยเลย
โอ้
คันน้ำคันเป็นบวกน้ำเลิกเนาะ
อืม
เป็นบวกน้ำเลิกไง
โอ้ยบ่ทนเอาเลย โอ้ยสองก็สร้างได้เลยเด้
โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึ่งอยู่ใต้ขอนไปแล้วลุงเบี้ยไปทางเจ้า
หอดปลาดุกมีหอดปลากด ปลาดุกปลากดนี่ปลาดุกตัวนี้ดุกใหญ่
เฮ้ยล่ะ
นี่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 
เอาใส่เห็นเบิดน่ะเอาใส่เก็บเอากระสังมาไกลๆนี่ตี
โอ้ หางปลาดุกตัวนี้
หืม
ปลาดุก
ปลาหลวง
ประหลาด
เออปลาหลาด
ประหลาดใหญ่ตัวนั้น
ปลาหลายมันต้องมีเกล็ดเนี่ย
นี่ดิ
นั่นดิประหลาดใหญ่ตัวนั้น
โอ้ย
โอ้ย
กากสากเลยพี่น้องเลย
ปลาหลาดไง
นั่น
เออ
โอ้ยใหญ่คักว่าตัวป่ะ
เอามามากระซังมากระซัง
กำแน่นๆกำแน่นๆกำแน่น
โอ้ปลาหลาดไงปลาหลาดไง
โอ้ไปแล้ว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 พูน
ๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วรถสิออกแน่น
พูน
โอ้พูดพูดพูดโอ้ปลาหลาดไงปลาหลาดไงพี่น้อง
ให้มันลงแหมันลงแห
บ้าหากินยาก
โอ้
นั่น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 เห็นบ่
โอ้ มันสิลงดินมันสิลงดิน
นั่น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 เห็นบ่
นั่นดิ
พี่หัวมัน
ปลาหลาดไงปลาหลาดไงโอ้ยใหญ่ครับ
กำกำได้บ่ ระวังระวังมือระวังมือ
โอ้ยได้บ่เนาะ
เออมันสิออกเลยนั่น
โอ้ยปลาหลาดไง โอ้พูดพูดพูด
ได้บ่ ได้บ่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ยมันสิ
โอ้ยโอ้ยลงน้ำโอ้ยลงน้ำชนะ โอ้ยลงน้ำชนะ
โอ้ยเนาะเฮียนั่นดิ
ไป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  โอ้เห็นเหรียญไปเลย
โอ้
ปลาหลาดไง
บาดมือมือกู
เอาปลาหมูก็มี
เอ้ามีครูป้าบันเอ้า
อืม อืม ปรากฏก็มี
ปรากฏปรากฏ
พูดกับมีอีก
อืม
โอ้โห
อุ้ย
หดพระเจ้า
กดไงกดไง
มันอยู่อย่างนี้นี่เอง
พางเอาปรากฏ
โอ้ยกดไงกดไง
โอ้ ยปลากดก็มีครับผม
พูดอุ้ยปลายังไงปลาหมูปลาหมู
ปลาหมูปลาหมู
ปลาหมู
โอ้มี
นั่น
นั่น
ทุกปลาเลย
โอ้ย
ครับ
เจอแจ็คพอตแล้วเรา นี่ มีอีกไหม
นี่
จะได้ปลาขาวบัน
นี่อยู่นี่
นี่เด้เด้เด้
ปลายัง
ปลาขาว
มันลงไปเบิดหรอ
ฮึ
นั่น
อืม
ปลาหยัง
เฮ้ยหลายตัวอยู่
เออคือดินแห้ง
จวดขึ้นไปแล้วโอ้ย
โมเมนต์ปลา
ตกยิง
โมเมนต์ปลาขาวเด้อ
เนี่ยเอาใหม่มางัดนี่
ปลาขาวคือ
อุ้ย
งัดออกนี่
ดินแนวนี่
ยังเอเล่อยู่ปลาหยังนอน
มันมีหูไว้ทางนั้นหมด
นั่นนั่น
นี่นี่มาสอนได้ผิด
คือหยาหยา ปลาบู
หืม
มีคุณแนวปลาอีหลี
บ่
ยอดปลาบู
กัดเอาอีก
บ้า
กัดออกกัน
โอ้เอาจังงัดแล้วบัด
นี่เด้เดี๋ยวเดี๋ยวงัดไปนี่กระแตกนั่น
ฮะ
นี่งัดออกมานี่กระแตก
มันบ่แตกโอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
คือดินแห้งอยู่
แตก นั่นเห็นบ่สิแตกละ
เออ งัดเดียวดึงแห้งๆออกแห้งนี่ทีละ เออ
เออนี่ว่าทั้งหมด
ใช่ล่ะ ปลากา
โอ้
นี่กาหน่อยเท่านึง
นี่ปลาบูมันเอาอะไร
ย่นลงไปอย่างนี้
ยังมือจำอยู่
พุ่นอยู่ฟังผุ่นผุ่นไปหูผุ่นบอมันมีหูไปผุ่น
นี่ขึ้นมาอยู่
เออมันจะมีหูเพิ่มฝุ่นอีกเด้จะเรียกว่าแหนนเอียดเลยเด้ปลาเนี่ย มันดันกับไปหากันบ่ได้เห็นบ่เนาะ
มันดันมาหากันหมดเลย
ป้าเอียงคือดินเหียปลาบูตัวนี้
เฮ
เอ้อ
ย ไอ้แทบปลาบัว
ฮะ
เบิดเบิดแล้ว
บ้า
เบิดแล้ว
หูเลิกกว่า
บ่หมูหน่อยละ
นี่น้ำคือ
สุดแล้ว
มันลงแล้วเออ
ปวดปวดปวด
มา
โอ้ยปากกัก
เป็นหยัง
นี่เอ็นปลาเกลือตัว
ไอ้ปลาหลาดนี่เนาะ
ปลา
<laughs>
แห้งมือ
เฮ้ยหู
เบิดแล้วเบิดแล้วมา
บ้าหูมันยาวลงไปผุดผุด
เหย้ายังมันหูหน่อย
บ้าหูหน่อยกับป้าหน่อยมันเข้าไปไหม
หูหน่อยหูหน่อย
บ่มีแล้ว
โอเคโอ้คุ้มแล้วครับรูนี้
เอาลงมาได้ปะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
กิ่งลอยลงไปหุ่นเลิกๆ
ใส่ลงไป
ไอ้ระบบเมียนคือคือแหง
คมลงแน่คมลงแน่
เป็นว่าเมียนแล้ว
สูตรเขา
เนียนแล้ว
อืมหมุนไปหมุนมากล่อง
มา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  มานี่มานี่
เอาตามคิว
ตามคิวเดี๋ยวถึงหมุนกันแล้วนะ
มามามา
มามาเนี่ยมาเนี่ย
เอาเอาไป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 
เอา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 
ตามคิวตามคิวเด้ออย่าแย่งกันเด้อ
ยำกลางยำกลาง มันนั่นไปแล้ววัดไปแล้วไปแล้วไปหาตัวแล้ว
มามามาให้น้ำเนี่ย
ขึ้นอยู่นึง
มันมีมันมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งหลับมันเรียนตั้งไฟแซงเขาเกือบหัก
บ่โอ้มาบอกข่าวกอนี่สิเนาะ
นี่นั่นตัวไงไปละมือบ่คือหยังหัน
บ่บ่บ่
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เด้อตามไปแล้วอู้มึงไงมึงไงมึงไง
นี่พี่ สอดพี่
มึงไงสู้ถึงหัวตบหัวหน่อยเด้
ตบหัวเลย
ตบหัวไปเลยหันตบไงเด้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ป้ายังวะ
มาเนี่ยมาเนี่ย
ฮะ
เขาอีกคนนี้
ป้ายังวะ
บ่แม่นตัวนี้ตัวแม่
บ่บ่บ่แม่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตบหัวอยู่หัน
สอดไปหาลูกแบ่งกันติ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เด้ หัวทับแขน
ได้บ่ลูกแบ่ง
บ่ยังได้เห็น
หัวทับแขน
ปลาบูที่นี่
วนอยู่แถวนี้ละ
หัวทับแขนเลย เปลี่ยนเลย
จัดลงไป
ตัวนี้ละตัวนี้ละตัวมันตามให้
โอ้ยเป็นตะแสบ
โอ้โอ้นี่นี่อีกตัวหนึง
อันเอเปียนมันก็สิแซ่บตัว
โอ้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 
อันแต่แปะมันค่อยบ่เป็นตาแซ่บ
โอ้
เดี๋ยวเหลือหลายอยู่
โอ้โหโอ้
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
เอาไปไป
ตามคิวตามคิวจ้ะ
เอาฝ่าหมดโอ้ย
ปลาบู
ไว้ใจได้บ่ล่ะ
นี่ปลาขาวตัวนึง
ปลาบูปลาขาวปลาบู
นี่เติบเลย
แขนนี่ละ
อ๋อรถเบื่อ
เอาอีก
เอาอีกแบบไงเลย
เออ
อ่า
เอาใส่กระช่างก่อนใส่กระช่างก่อน ใส่กระช่างเออ เฮ้ย
ตัวตีดบ่ได้
โอ้ยกล่องเป็น ไปขึ้นแล้วครับผมพี่น้องครับ ขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมื้อนี้ จะค่อย ไปไม้ใหม่เนาะ
ผมขึ้นพักยกพี่น้องเอ้ย นี่วันนี้เราเสนอเมนูต้ม ปลาบู ปลาหลาดและปลากดครับพี่น้องครับ
บ่ได้ว่าจะพังยกเหรอ เลี้ยวแล้วก็ว่าเลี้ยวแล้วเนี่ยเป็น
ยังขึ้นได้แล้วจะไปเอาอีกอยู่
เดี๋ยวใส่
หุงข้าวกินน้ำครับผม
เดี๋ยวใส่
น้องปลาปลา
มาแล้วครับราชาชูรส พี่ธนาธนาเศรษฐ์เมียนมานอเมียนอยู่มั้งมาครับมาส่งถึงทีเลยครับผมพอดีละ ได้ ได้ผงชูรสปรุงพอดีเลย น้ำไหลในเด้อครับเด้อครับวันนี้ ถึงถึงคู่น้องเลยมานี่
ถ่ายรูปป่ะ
ถ่าย
ถ่ายถ่าย
ตั้งไว้ตรงมอไซค์ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
แล้วก็เสร็จ
มาแล้วสปอนเซอร์ของเรา
อ่าครับ
พอดีเลย
<laughs>
คุณพี่ธนาเศรษฐ์แล้วเนาะ
ใส่หน่อยเสียบหน่อยเด้ใส่หลายเสียบหลายเด้
<laughs> กำลังตำส้มตำพอดีเลยครับ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
ได้ครับ ดี
อ่า
น้ำเยอะอยู่นะไม่
พี่ได้กินต้มปลาด้วยกันไหม
อ๋อ ขอบคุณครับ
<laughs> ได้กินต้มปลาด้วยกัน
ผมเดี๋ยวต้องติดงานเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาโอกาสหน้าดีกว่าครับพี่
ได้ครับผม
ครับผม ไม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวสี่โมงผมต้องไป
<laughs> อ่า
ทำไอ้ตัวปิดบัญชีปิดวัน
อืมอืม
ของระบบด้วยไงมันก็เลย
ครับ
มันต้องมี Wi-Fi hotspot มันแชร์ไม่ค่อยไม่ค่อยไหว
<laughs>
โอเคไว้โอกาสหน้าพี่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้วแกไปงานต่อที่สุรินทร์ครับผม เอากับกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพอดีเราก็สิติดก็สิเสียเวลาของเราเนาะ มาเอาดำเนินรายการเราต่อ
โอ้ย
ครับผม โอ้โห
หลอดเขาบอกอย่างเนาะ
เกลือเกลือห้องกระทะ
เออ เออ
ครัวบักพริก
เมียน
โอ้ประหยัดกับประหยัดโพด
กี่ทีกี่ทีโพด
นะครับ ใส่ปลาร้าลงไป
อย่าว่ากี่ที่แม่ประหยัด
พ่อพ่อพ่อใส่น้ำส้มเนี่ย
บอกแล้วว่าขี่ที่ประหยัดบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ดอกกี่ทีก็กี่ทีโพด
ห่วย
ไอ้หน่อยกินบ่เหลือ
โอ้โห เจ้าสิใส่เป็นลังเลยเบาๆตั้มหง
ห่วยบ่ว่าแล้ว เพิ่นเอามาให้ซ้ำใดก็ใส่ซ้ำนั้นตัวเนาะ
มีสองลังเลยเจ้า
ฮะ
<laughs>
มันแดงนัว
บ่แม่นคือไข่ครับบ่ไข่บ่บ่ไข่
บ่บ่มี แต่สิหลาย
ปิ้งกับต้มเนาะ
ปิ้งต้มละ
ต้ม ปลาบูใหญ่กับ ปลาหลาดใหญ่แล้วก็มีปลากดน้ำครับผมพี่น้องครับ อ่า
โอ้ได้กินย้อนตีนด้วยนะ
<laughs>
โอ้ย แม่นเลยเลยเหยียบคักเลย โอ้ยมัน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 กัดมันกัด
เขาเรียกว่าตีนมหาการโอ้เท้ามหาการ
โอ้ยอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ลุง ลุงพริกพริกพริกอ่า อย่าเพิ่ง อ่า
โอ้ยหมูแดงให้กัด
เต็มหม้อเห็นบ่
ระวังมันดิ้นนะ ไม่ดิ้นไหม
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้แข็งไปแล้ว
เอาเลย
ตลาดใหญ่เลยปะ
เอ้
อุ้ยกินหมดไหมเนาะ
ย บ่เบิดห่อเมื่อแมวมีเพิ่นมา
แมวบ่มีก็
ต้มใส่ไข่มดแดงด้วย
โอ้โห
สุดยอดเป็นไงแห้งเนาะ
อย่างนี้เดี๋ยวใส่ตำบักหุ่งอยู่
เต็มหม้อพี่น้องครับพี่น้อง
มาครับปึ๊บ
อืม
อืม
อืมขาดบ่ได้อีดี
ตำบักหุ่ง
เนี่ยเพราะว่าเอ๊ะขาดหยังขาดหยัง
ขายราชานี่เอง
เนี่ย มึงใส่หลาย
จัดลงไป
ใส่สมีก็พอ กินได้ทุกครัวเรือน
กัดเสือเลย
นัดเสือเลยป่ะ โอ้ยไปใส่น้ำแม่
ก็ได้ที่แล้วครับผม หมอต้มเฮา ขายบ่ได้เด้ห่อนบ่วะอู้ บ่ห่อนเว้ย มาครับ ส่งถึงที่ ความอร่อยถึงใจใส่ลงไปครับผมพี่น้องครับ อืม
หนึ่งแก๊สนี้ก่อน แก๊สเท่ามันอ่อนก่อน
นี่ครับผม มา พร้อมแล้วครับป้ากระซุกแล้วครับผมพี่น้องครับโอ้ยมึงบรรยากาศเฮา สวบ นี่
สายมาครับ สายที่ตรงสายของพี่น้อง
วันนี้เรา แซ่บอีกแล้วพี่น้อง
ให้มานี่ให้มาตั้มแต่บักหุ่งกันบ่
เออเท่านั้นแหละเล็กน้อยไม่ได้ให้งุ้มป้าหรอก
บ่ไหนสิไปงุ้ม อะไรบ่ได้งุ้ม
เก็บใบหว่า กินกับอันก่อน ตำหงก่อนครับผมพี่น้องครับ อืม
ได้สงกรานต์แล้วเนาะ
อืม
มาพี่น้องมา
ผมก็บู
ไปกินหิวข้าวกับแวมาเด้อ
นี่ละมื้อนี้วันที่สิบห้าได้พี่น้อง
น้อง
มา
อืม
มื้ออื่นก็ใส่หนี้ค่าเลขแม่นบ่
สิบ
บ่เดี๋ยวเงินเขาเลย
มา
อ่างวดส้นงวดบ่ได้จ่ายเพิ่นอยู่
ไผอะข้าง
เจ้าของนี่ละ
บอกอืม ไปหาข้างค่าเหล็กขะล่ำ
เนาะ
อืม แต่ว่าเก้าเจ็ดละอือออกแปดเจ็ด
อืม
มาแยกกันมา
อืม
โอ้ต้มปลากดปลาบู
อืม
จัง
ปลาหลาด
จ้าง อืมมันป้าใช่จ้ะ
ตำบักหุ่งปิ้งปลาโอ้
อืมอ่าป้าครับ
ปลาจัง
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ปลาอยากจ้างเนี่ยอยู่
เด้อมาเด้อ
คนใดบ่ล่ะปลาเต็มถ้วย นี่ไหม
ไปไม่รู้
เอา
ทุกคน อืม
มึงยองไปรอดพุ่นละตัว ต้มซีโต้พุ่นตัว ไปเอาปลาบูก็เอาติ
นะครับก็ประหลาดเลย
<laughs> โอ้ย เนื้อป้าครับผมพี่น้อง อืม
จับบ่ขาดว่ะ
เนื้อ เนื้อปลาแล้วบ่แม่นเนื้องัวหรอก โอ้ยเหี่ยวไปแล้วไป
อืมเป็นจังได๋ล่ะมัน
อืม
โอ้ย
โอ้ย
เอาเข้าไป
จะโยกเฮ็ดหยัง
ตักไปเลยเดี๋ยว
อืมโอ้ยนี่เป็นเนื้อโคโลอยู่เนี่ย
โอ้
อืมนี่
ง่ายดี มันเปื่อยปานใด
โอ้ยนี่เนื้อตัวนี้มันเหมาะกับ แขวผู้เฒ่าเด้เด้
บ่เปื่อยประหลาด
โอ้ยบัด
เอาเอาซะเอาซะทางพี่ก็มีทางพี่ก็มี ทางพี่ก็มี อืม
อืม
อย่าแค่ได้มาเด้อ
ลำ
นมประหลาดได้หนึ่ง ผู้เฒ่าเขียวบ่ดีบ่กินดอกประหลาดพุ่นว่า สดแต่น้ำพุ่นว่า
กินปลาบูกันไร
อืม
ด้วยได้เกิดด้วนแห่ง คุณ
อืม ครับ
มันคือมือว่ะ
ใบกว่าใบกว่าพี่น้อง
โอ้ปลาหลาดบ่เปื่อยดีหรอ
อืม ปลาเถายังวะบ่เปื่อยอยู่ดีเด้
กินร้องเลย
อืม บุไปเลยก็กินได้อยู่
ได้อยู่
อืม นี่ก็หอแฮมมัน
ปรากฏให้เนาะกินปลาหลาด มันจักยากบ่
กินบ่ได้กินบ่ได้บัดโอ้ ห่วย มันคลั่มบ่นอ เบิดโตเลยบ่
เบิดตัว
นี่ นี่ เห็นตัวบัด
ปลาเถาบ่เปื่อยยังวะ
จักบ่ขาดมันต้องแหนอืม อืม อืมอืมอืม หวานมันแสบอยู่เด้อ อืม อืมอืม อืม สุดยอด
แนวแก่เบิดแล้วเด้
บ่
ปลาไข่เหรอ
โอ้บ่แม่นมัน
มันสีขาวๆ
บ่คล่องคออืม
ปลาไข่แล้ว
กาบ่ตันเด้อ มากินต้มปลาหลาด
โอ้ยเกิดเป็นกลางค่าข้อเอานะ
มากินต้มปลาหลาดน้ำพะไยเด้อ
อาจสิบ่ให้ผู้ถือกล่องกินน้ำเลยบ่ครับนี่ อ้าวแล้วว่านี่ที่เขาว่าหันไฟไถกันหมด
เมื่อที่
ฮะ เมื่อบ่ เอาเมื่อกับเมื่อตัวเอาผงชุดขึ้นยัง
ฮะมันเสร็จแล้ว
บ่เอาแต่ไป เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ได้หน่อยได้หลายปานใด มาถึงสำนักงานพิธีเรียบร้อยครับผม ได้ซ้ำนี่ละเมื่อนี้
มันหลายเพราะ
ได้ซ้ำที่พูดนี่ละ
คนมันหลาย
น่าหลายไปเพราะ
ไปเอามาหลายรอบเลยเนาะ
เอาหอยอีกบาทเด่น ร้านค้าจะบอกหอย
อ๋อ
โอ้นี่นี่นี่เนาะเขาเอิ้นปลาหมูเนาะ
นี่แหละคือปลาหมู
เป็นจังได๋เป็นเอิ้นปลาหมูว่ะใครพาเอิ้นเนาะ
ตัวนี้ไป
มันมีแขวคือหมูติ
ปลากระทง
อ๋อนั่น นั่นที่ป้านี่ที่ป้าเขาเอิ้น ป้าป้าไล่เสือ
เมียนดอกปลาไล่เสืออีกแบบหนึ่ง
ก็นี่ตัวเนาะ
บ่ ปลาสือทงดินี่
อันนี้มันปลาถั่วทุ่ง
แม่น
ถั่วทุ่งปลามาเลี้ยงกว่านี่ เงา
แม่นกับแม่นเนี่ยเป็นหยัง
เนาะบ่แม่นกับบ่แม่นเลย โอ้เฮ้ยบ่แม่น
แม่นกับแม่นไปเลยก็เลี้ยวไป
อันนี้ว่าบ่แม่น
ป้าอย่างเด่น